ออกได้หรือไม่ก็ลบเสียงได้ สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาว่ายน้ำนะครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นรอยแผลเป็นตรงนี้ไหมเน่เน่เน่นั่นแหละครับ คือรอยแผลเป็นที่ผมขี่จักรยานแล้วล้มอยู่ตรงหน้าหมู่บ้าน วันเนี้ย PM มันเป็นสีเหลืองแล้วไงผมก็เลยกะว่าจะมาเล่นน้ำหน่อยนะครับผม แล้วประเด็นคือน้ำเนี่ยโคตรเย็นอะแต่จริงๆผมไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับที่จะเจอน้ำเย็นอะคนที่เป็นปัญหาคือพ่อผมนะครับผมพ่อผมไม่เคยเล่นด้วยเลยช่วงเนี้ยแล้ววันนี้อากาศมันก็ดีด้วยนะครับผมจริงมันก็เรียกว่าเป็นโอกาสของผมเลยก็ได้นะ เพราะว่าช่วงเนี้ยผมก็ไม่ค่อยได้เล่นน้ำเลยนะครับผมการที่ผมได้เล่นน้ำเนี่ยมันก็เหมือนแบบ มันก็ happy <laughs> ตอนแรกกะจะ act นะ แต่ act ไม่ไหวจริงๆน้ำโคตรหนาวอะ แล้วก็เมื่อวานไม่รู้ไปทำอะไรมานะครับผมเจ็บแขนมากเลยวันนี้ก็เลยจะไม่ว่ายน้ำนะจะแค่ตีขาเฉยๆนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูผมตีขากัน เหนื่อย ไปแล้วทุกคน พ่อผมบอกว่า10เที่ยว10เที่ยว10เที่ยวไม่เป็นไรสู้ครับผม10เที่ยวไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าวันนี้PM ไม่น่าน้อยเลย นะครับทุกคน สู้ เที่ยวที่สอง โคตรเหนื่อยเที่ยวที่สอง คือตอนเรามามันประมาณ5:10และตอนนี้มัน6 โมงแล้วนะครับผมก็เลยกะว่าต่อไปนี้จะ timelapse รัวๆเลยนะครับผม ทุกคนครับถ้าผมจะไปอีกรอบมันก็คือ take ที่5ใช่ไหมผมว่าพรุ่งนี้ตื่นมาได้ปวดขาแน่นอน แต่ผมว่าผมอะ จะลองฟรีสไตล์ดูนะครับผมว่ามันจะเจ็บแขนไหมนะ เดี๋ยวตานี้จะลองดูนะครับ ดีขึ้น ความเมื่อยขาน้อยลงครับผม แต่ว่าตอนเนี้ย ขอพักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหนื่อยมาก ดูดิ เอาสไฟเขาเปิดเลยครับทุกคน6 ถึง 10ไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่นะ
8
จบสักทีค่ะทุกคน เหนื่อยมาก10เที่ยว หรือว่าไปกลับนับหนึ่งนะครับผม โคตรเหนื่อยเลย แล้วอย่างหนึ่งที่ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า มันเหนื่อยคนละต่ออะทุกคน นี่คนตัดต่อ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศก่อนแม่น้ำนะ